เป็นแฮร์ริสันวิงเนอร์วิลโฮแกนแตกต่างกันไป แต่ถ้าท่านไล่ดีๆ ย้อนกลับไปย้อนกลับมา คนจริงๆแบ่งเป็น 4 กลุ่ม ผมถึงได้เชื่อ DISC นะครับ มันต้นฉบับ ดร.วิลเลียม มาร์สตันมีผลงานอยู่ 2 อันครับ ที่เรื่องระบือโลกมาก อันที่หนึ่งครับ ใครชอบนะจะถามงี้ก็เดี๋ยวจะโกรธกันอีกนะ พวกเราชอบดูหนังพวก มนุษย์เหนือมนุษย์ไหมครับ Avengers X-Men 7 ยอดมนุษย์ นะหนุมานกับมด X อะไรเงี้ยตอนที่ผมเด็กๆนะ เราคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเนอะคุยเรื่องไทยๆดีกว่านะฮะ ประมาณเนี้ย คนคนนี้ครับเป็นคนคิดตัวละครตัวหนึ่งถ้าเป็นเวอร์ชั่นผู้ชายใส่กางเกงในสีแดง มีผ้าข้างหลังบินได้ ซูเปอร์แมนเขาไม่ได้คิดซูเปอร์แมนนะเขาไม่ได้คิด character ซูเปอร์แมนแต่มันจะมีผู้หญิงด้วยครับ ใครทันวันเดอร์ ขอบคุณมากครับที่ตอบ Wonder Woman เพราะบางที่ตอบ Wonder Girl Wonder Girl น้องเกาหลีครับ Nobody but you ไม่เกี่ยวครับอันนั้นไม่เกี่ยว Wonder Girl ค่ะอาจารย์ไม่ใช่ครับอันนั้นนักร้องเกาหลีไม่ใช่ครับ ฝั่งนี้รู้จักฝั่งนู้นดูไม่รู้จัก Wonder Girl นะ เขาเป็นคนคิด Wonder Woman ครับคิด character ตัวละครและส่งให้สำนักพิมพ์ comics เป็นคนเขียนออกมาเพราะเขาได้แรงบันดาลใจจากเนี่ยครับหนังสือเล่มนี้ Emotions of Normal People คือเอา sense ของคนแต่ละกลุ่มมาเขียนลงเป็นในตัวนี้แล้วก็ใส่เสริมธีม ใส่แต้มสีเติมสันให้มันดูน่าสนใจ อีกผลงานหนึ่งครับที่เขาคิด หวังว่าท่านคงไม่ต้องใช้เครื่องมือนี้โดยเฉพาะพี่นุนะ คนคนนี้เป็นคนคิดเครื่องจับเท็จเครื่องแรกของโลกครับ จับอาการพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าไงม่านตานึกออกไหมการขยับของร่างกายถูกไหมชีพจรใช่ไหมพี่นุคงไม่ต้องใช้หรอกนะกลับไปบ้านแฟนบอกนั่งเลยไปไหนมาเนี่ย รอยเล็บติดที่คอมึงอยู่ไหนเนี่ยนั่งเลยนะ ไม่ถึงขนาดนั้นคนนี้เป็นคนคิดคนแรกของโลกครับดร.วิลเลียม มาร์สตันเก่งมากเสียชีวิตไปแล้วนะครับเสียชีวิตไปแล้วครับตอนนี้ก็แกก็แก่มากแล้วนะครับลองไป search ชื่อแกต่อ ทุกท่านครับเราพูดถึงมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับต้นๆของโลกนะเมื่อวานเราก็พูดถึงแล้วเนาะอยู่ที่ประเทศ อเมริการัฐ บอสตัน บอสตันนะใช่บอสตันนะบอสตันแมสซาชูเซตส์นะครับทุกคนครับ ฮาร์วาร์ดเนี่ยเป็นมหาลัยที่จัดอันดับทีไรก็อันดับต้นๆของโลกเสมอๆถูกไหม ความรู้รอบโต๊ะครับมี